โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวา
ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะครับ โอ้ยไม่ดังไป ก็ เออ น่าจะกรอกหูหลายๆคนนะครับกับเพลงนี้นะ ชุดโกโกวา โอ้ย ชุดโกโกวานะฮะ ก็ เออมี นักเรียนระดับประถม เล่นเบสด้วยนะ บอกไว้ก่อนนะ โอ้โห ใน Facebook นะครับ ก็ทำอาจารย์เบิร์ตว่า เอ้ย เรา ว่า เอ่อ ครูเบิร์ตครับ ครูเบิร์ตครับ เพลงเพลงนี้เล่นเล่นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ก็เลยจัดทำคลิปให้ ทุกทีนี้ก็จะอธิบาย แต่ว่าเพลงนี้ก็เลย เฮ้ย ลองส่งเพลงมา เฮ้ย ผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีนะ เป็นเป็นเพลงที่ผมว่ารู้สึกว่ามันมัน บางคนบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยเพลงนี้มันอะไรไม่รู้เออแต่ผมผมลองฟังเราลองก็เขียน tab เขียนอะไรไว้นะครับ ก็ เพลงเล่นง่ายๆนะ แต่แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้มันมันสนุกดีแค่นั้นเองนะบางทีเพลงเพลงเวลาผมเล่นผมก็รู้สึกว่ามันมันไม่เกี่ยวกันว่าต้องต้อง หวือหวาอะไรมากมายนะเล่นให้มันมีความสุขจบแล้วสำหรับสำหรับการเล่นเบสของผมนะ อ่ะก็ว่าด้วยชุดโกโกวานะครับก็อยู่ในคีย์ F นะอ่าก็เริ่มต้นด้วย F F นะครับก็ส่วนมากส่วนใหญ่เลยจะเล่นคล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกันก็จะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นแค่ มีมีอยู่นิดหนึ่งนะครับ อ่าอาจจะเป็น rhythm box แบบว่า อ่าเป็นกระเดื่องเบสอ่ะอ่า แต่ว่าอันนี้ผมแกะออกมาเป็นเบสเลย อ่าก็ดูใน tab ได้นะครับแล้ว พี่พี่เขาจะวงไปอ่าจะวนจะวนการร้องไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ต้องดูจังหวะของการวางวางเนื้อร้องก็คอร์ดก็จะมีอยู่แค่นี้อ่าจริงๆเลยมีวนนะครับเป็นคอร์ดวนก็มี F C D แล้วก็ B flat คราวนี้พอเป็น B flat ปุ๊บ ก็จะกลับไปที่เดิม มามา F มา F ก่อนอ่า F สูงก่อนก็ได้ ฮะ มีแต่ยางธรรมดาป่ะ ยางโกโกวา <laughs> มีนะ ก็โอเคนะครับ ต่อนะครับมีนักเรียนมาถามเรื่องยาง ก็อยู่ในวน F C D minor B flat อ่า อ่าอาจจะมีส่วนแต่พอผมแกะไป เขียนไปเขียนมาดันไปเจอลูกหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันแตกดีอ่ะมันแตกดีนะจะอยู่ในช่วงของเดี๋ยวผมบอกให้
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
เดี๋ยวผมบอกนาทีให้เลยอันนี้ไม่
โกโกวา
พี่เขาน่าจะไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์เล่นฟรีๆนะฮะ
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้
ชุดโกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
อ่าตรงนี้ไง
ชุดโกโกวาโกโกวา
ตรงนาทีที่หนึ่งนาที นาทีหนึ่งจุดสามห้า อ่า
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโก
อ่ะมีการเปลี่ยนคอร์ดอยู่แค่ตรงนี้นะครับอ่ะทั้งเพลงนะครับ
โกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโก
อ่ะพอตอนแรกทุกทีจะเป็น F C D B นะครับแต่ตอนนี้จะเป็นอ่าหนึ่งห้องเลยปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม B C flat อ่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองไปดูนะอ่า หนึ่งนาที หนึ่งจุดสามห้า
โกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาคิมิซึนิดา
เฮ้ยลองเล่นนะลองลองเล่นเฉยๆนะครับอ่าแต่ก็เป็นเพลงที่เฮ้ยสนุกสนานดีแนวเบสจะสนุกนะครับเวลาเราคิดเราเราเล่นเราก็จะทำความเข้าใจกับ ตรงนี้ว่าเราจะเล่นยังไง อ่าว่าเฮ้ยเราเล่นเพลงตรงนี้ได้ไหม จุดนี้ได้ไหมมี F C เนี่ยแล้วก็ B flat เนี่ยเรามันเป็นเป็น เริ่มต้นนะสำหรับคนเริ่มต้นนะมันจะเละมันจะดูง่ายสบายดีนะครับอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวสมาชิกลองไปแกะดูนะครับว่าเออเพลงโกโกวาเป็นยังไงมี tab มีอะไรให้ลองลองเล่นกันนะครับในเพจคนฝึกเบสนะครับเพจผมเองนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่กดติดตามนะ <laughs> กดติดตามต้นฉบับด้วยผมว่ารู้สึกสนุกนะแล้วรอผล ติดตามต่อไปผมรู้สึกว่าเฮ้ย ได้อะผมรู้สึกว่าสนุกอะเออ แต่บางทีอาจจะ อ่าเราอาจจะ apply ลองมาเล่นนะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
คิดในลูกเบสแบบในในแมวเอ้ยเราลอง apply อ่ะเห็นไหม
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล
อ่ะประมาณนี้เราไป apply ใช้ดูนะครับอุ้ย ใส่ใจไม่ค่อยดีนะครับก็โอเคนะครับกับวันนี้นะครับเพลงชุดโกโกวาขอบคุณมากครับ